สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า Channel ค่ะ วันนี้พามาชมต้นตาลนะคะ ต้นตาลในทุ่งนาค่ะ ช่วงนี้นาข้าวก็จะเขียวขจีนะคะ ฤดูหน้าฝนนะคะ นี่ก็เป็นนาข้าวบ้านป้าบัวนะคะ บ้านโคกค่ะ อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ชมบรรยากาศสดชื่นตอนเย็นๆด้วยกันค่ะ